เบิดไปแล้วอันหนึ่ง อันน้ำกระพุ้นน้ำห้องเก็บสวยเด้อยังไม่เหี่ยบ่ มีห้องเก็บไว้ไม่ได้ไม่ใช่เอาตัวใด
บ่ได้อุ่นว่า
ของเขาน่ะ
พี่น้อง
เนยมันจะกินแบบ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวปุ้นนำกัน
อีเนยไม่ได้พี่น้อง เนยจะกินแบบผิดบ่
กินข้าวปุ้นข้าวปุ้นพี่
สบาย
นก
น้อง
ดีพี่น้อง
นกสบายดีพี่น้องไหมสบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีปะลุง
นี่ มื้อนี้เด็กๆบ่ได้มาพี่น้องสองคนน้องหลินน้องเดือนเหลือแต่มีแต่น้องเนยอยู่นี่น้องเนยเพราะว่าประจำอยู่นี่ ถิ่นเพิ่นอยู่นี่น้องเนยนะ
เพิ่นออกมาแต่ว่านนี่เนาะ
ออกมาแต่ว่านี่รอไปรอมาบ่เห็นพ่อหรือเมื่อ
มื้อนี้บ่
พ่อเด้พ่อเด้เดี๋ยวห้วย เขากับบ่ฮู้เช้ากับบ่ฮู้คือกันน่ะ ในสองตัวไหน
อืมเอากับคนแท้
พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิไปอยู่เจ
จับไปได้นี่จับไปเด้อนี่
จับโลดได้จับแน่
น้องเนยหาก็ให้จับกันเด้อ
โอ้ยน้องไปเด้อ
เอานี่บ่เอาอีกบ่เนย เบิ่งสิปีให้อีกก่อน อันนี้กินบ่เบิดบ่กินซ่า กินเอาใหม่
เบียดน้องเนยไปโลดได้
ถอยออกมาจักหน่อยถอยออกมาจักหน่อย
สำบายดีพี่น้อง
เบิ่งสิตั้งน้ำให้ก่อนเด้อตั้งน้ำให้ปุ้น กินก่อนเนยจักหน่อย
จัดเต็มจัดเต็ม
เดี๋ยวถอยเลย
ย่อถ้วยใส่เด้อเนยเด้อ
เดี๋ยวถอยนี้ก็ได้อะ เดี๋ยวบ่พอ
บ่มักอันเป็นไง เอาบ่เหยื่อเนย บ่เอา
อันนี้คืออีหยัง
มากันที่คอยปิดเอาไว้กินตะกี้มันขมๆนะ
เอาเลย
อุ้ยมันมีในมันเลย
อันนี้ เนย
กินได้ปะ
กินกับแกงหน่อไม้
เออ
แกงลูกไม้เด้อ
ทำไมเอาอีหยังอีกพอแล้วบ่
เอาเหยื่อเยอะ
นะ บ่เอาหัว
พอเอาเหยื่อ
บ่เอา
แกงหัว ยุบไผ่ได้ยังกินบ่เบิดแต่ฉันซะก่อนว่ามื้ออื่นจะเอาอีกก่อน
เออกินเอาบ่กลัว
ตักเอา
บวงเบิด
นี่เด้บ่วงเอามา
นะ
ผูกันบ่วงกัน
ครบแล้ว
ยังอยู่พุ่นหนึ่งยังสองไหม นี่บ่วงหกคัน
กินเร็วๆกินให้พอ
กินเท่าละหน่อย
ใช้น้องน้อยมาสู้ให้พี่น้องเบิ่งดูให้เบิ่งดู
ใส่ซ้ำน้อย
ว้าวของน้องเนยอันนี้
กินซ้ำน้อยซะก่อน
นี่ครับ
ยกสุดนั่นเลย
หยุดเด้อ
ใหญ่ๆด้วย หมักใหญ่ๆ
กัดมาถั่วน้ำ
นี่นะ
มากับบ่เบิด
กัดบกถั่ว
ตัวกะปิใส่กะปิเลย
นี่กะปิอยู่พื้น
ใส่กะปิ
ตักเอา
ซักซัก
ย่อคือเถานี่อีเถาซักให้เลย
โดยสิซักให้มา
นี่ย่อคือรถกัดกิน นี่
ย่อบ่ได้ถ้วยมันสิหลุด
กินบ่กันเลือด กินได้บ่ กินยังไงอันนี้ บ่กินเนาะ ผมถามเพิ่นก่อนเลย
มึกก็บ่กิน
มีปลานะ
อ้าว นี่
มันกินแล้วปลามันน้ำแข็ง
ตักเอา
เพราะอาจจะวิทย์แต่หยาดมันเผาเลย
มียังก็แม่
ปลา
เออ
ตะกี้เพิ่งมากิน เพราะอาจจะวิทย์แต่หยาดนั่นมันเผา
อืม
หยาดปลา เจ้าตัวนี้คุณว่า
ว้าว นี่เลือกข้างหน้า
นี่ยังไง
ข้างเลือกนี่ค่ะ
คนมา กินขาพี่น้องครับ
ขาอ่อน เวลาเขาเลือดก็ มันหมักตีนี่ เนื้อมันบ่มากินเนาะ
เต็มเลยเนาะ พอจานฮะ
พักได้มากินปะ
พักกับบัวเอา
พักกันแล้ว
น้ำเลือดบักถั่ว ถั่วแหละ ว้าว
ไปกินถั่วขาว
อะไร
เอาถั่วลาย ว่าเอาถั่วขาว
เอาเองมึงขนาด เลือกอ่ะ
ให้เลือกเอง
ลองก่อน
ถ้าคุณพ่อนะ
เลย จะชักตัวนี่ ตักรถนี่น้อยๆ พอ
น้ำมันไม่พอ คนมักใส่หลาย
เขาบัวละผ้าคือเบเพชรบอก คือ
ถ้าคุณแม่เออ
ๆไว้นี่ก็ได้ละ
น้ำโคกมัน เพชรไปเห็นไร บัวละผ้า
น้องครับโตโต้
มันบอกบัวละผ้า
ให้ผมเพื่อน
น่าสนคือถามบอก การนอกจะเลย
ตกไปน้ำเป็นอยู่เทียง กันบนมาก
เลาะไปทางไหน เนาะ
ว่าเพิ่นบอกห้างเลือด ให้เจ้าไปปักช่องซื้อน้ำพูดไว้ห้างเด้อเพิ่นว่า
ไป
แล้วสั่งเนาะ
บอกสิ
มันมากินบ่
เฮาถาม
เนยไปซื้อยังตลาดหน่อย กินแต่อนม ไม่ได้อนมน่ะ ซื้ออนม
เรือนม
ซื้อหยังอนมจองมามึงดูตักอีกว่า
เดือนเดียว
หึ
เดือนเดียวขนม
อาหารคณะ ในตลาดน้อยนะ ตลาดเบาหลาน่ะ
ส่วน3 บาทก็เบิดถ้วยพี่น้อง
ไป ป้าตุกระโดดเลย เดือยานเนี่ยน้องก็จะไป <laughs> เป็น3 บาทมันป่วยดิ บางที
มาพริกนะ
บางทีทิพ
บ่พริกก็บ่เผ็ดล่ะ
บางทีแบบใหม่ได้นี่
น้ำพริกบ่เผ็ด
บางทีตลาดตัวนี้นะ พริกหลาหายมือนะ
บ่พอ ซื่อๆอยู่
ยังกระชอยยังกระชอยยังแต่บักพริกอาหารที่ซื้อใช่ไหม
ให้เขาใครมาขาย
มันบอก น้องมีบ่ว่าง
มาฮอดนี่นะ มาฮอดนี่ก็
ไม่ใช่จะให้เพื่อน
ขายเลยเส้นอย่างเดียว
ตามอย่างซิบ
เหลือยังไง
ยังมาผิดต้นเดียวอันแหละมันน่ะเส้นเด้ เส้นข้าวปุ้นนี่แล้วก็ ขนมเนี่ย ยังผิดต้นเดียวแล้วหายครับ แถม มาว่ะ คันไหนชื่อคันไหนเส้นอีกบ่เส้นเลยเส้นช่วยเลยหาชื่อบ่ว่า
อืม พวกกับหวานหวาน
สมเด็จเป็นโลกเองเพิ่นบ่ได้กินหยังบ่
หืม
ไปนะ ไปหายังบ่กินเลยลูก
กินเที่ยงแล้ว สิบ่ายแล้ว
ยำคำตาโตพี่น้อง
สองจับอิ่มปึ๊บ
โอ้บักพริกนี่ปลอมพี่น้องบักพริกปลอม
น่ะ เอาได้
กินเบิดได้เนย
หมดแล้ว
กินบ่ก็หันใจมันน้อยเดียวนะอย่ามันกินบ่เบิดนะ เอาครึ่งหนึ่ง
เอาพริกปลอมมาดีนะ
ไปเจอตัวฮักกินมื้อนั้นน่ะ ลูกเดียว คุ้มเลยนะ
อันนี้บ่ได้เผ็ดบ่
กินกันซื่อๆอันนั้นลูกเดียวคุ้มเดี๋ยวกินลูกเดียวนั่น กินจนนั่น พูดเบิดก็ยังบ่เซาเผ็ด
ถ้ามาพริกเนี่ยเนาะ
โอ้ เผ็ดอยู่เด้อ
ว่าบ่มันบ่สุกบ่ยังอ่ะบ่สุกบ่เผ็ดจัง
จะเอามาหน่อยวะจ๊ะ ขอเอามาเพื่อพี่
เป็นนะผู้ปลูกบ่จังเนาะ ผู้ปลูกบ่เผ็ดบ่เผ็ดเด้อ
ขอเอามาครับขอเอามา
อืมลืม
เนยแซ่บอยู่ อืม นี่บอลเพชรนะ
อืมเฮ้ย
เพชรแห้งอยู่
ป้าลุงก็จะเห็นแก้มแดงตรง <laughs> แล้วจังเอาใส่แก้ม
อืม
อย่าใส่เด้อบ่หนาเด้อ สำคัญกับ
ข้าเอง
ชัว
คุ้มอยู่มา
เบิ่งสิย่อให้เอาเอาเด็ดเอาเออมากมากบักถั่ว
อืม
ขนาดเขาเจ้าคุดที่หลอกขายอยู่ตรงนั้น
อืม ขอดู
นั่นพูดขายที่นั่น โลดนะ ร้อยตัวโต20,000ทางคนควยที่มันหมดอ่ะ
บ่ได้เงินยังขุดจิหลอดจักเทื่อดอก ขุดมื้อนั้นจนเมื่อย60โต
อืมบ่อร่อยจัง
อืมเธอว่าได้หลายนะมื้อน่ะเธอว่า
อืม
ตัวประมาณนับมัน64
เราเห็นป้าในขู่เขานะ เป็นอะไรอยากกิน
ใส่อยู่ใส่อยู่หนัว
เธอใส่กระถางไว้ พากันใส่ไปอีหลีอีหลีใส่เพื่อสิได้ตัวหนึ่งมันบ่ได้กินดอกบ่าย3บ่เลยสั่นละห้วย บ่ได้ เฮ็ดนั่นใส่ขี้น้อยหนึ่ง ปล่อยไว้ให้กินโอ้ยไปตำยะมามันตำอ้าย
ก้อย ตำเนย
ยะมาพี่มันตำอ้ายยะมา
อายอีกหน่อยหนึ่งเออ
กินความย่อสิปากเพื่อก็ได้
เริ่มมากินหมักถั่วเนาะ
กินมะขัวเด้อมันก็มาถั่วขาว
อืม
ตัวดังกับผมมาอีกแล้ว
มันหวานด้วย
แล่นไปแล่นมาถึงเสียงนั่นคือเดียวเชียว
อืม
มันก็เสียมแบบเสียม เจาะอยู่นั่นนะ
แต่เขาบอกคนว่านั่นแหละ ไปว่านั่นแหละเนยยังไงมันบอกว่านั่นแหละ
นี่
ไม่ใหญ่บอกว่าอะไร
ไปเองครับ
เฮ้ยดื้อเด้อแล้ววะ แม่นบอก
ตาเกี่ยว
ไปให้คุยจีรอบอกคนเดียว อืม
กดจิ๊บ
กินโลด
บ่ดื้อมันก็รู้จักความมาหาหมู่ ผู้มาเถียงผู้มาทำพาก็ถือ เปขนาดนี้ แล้วก็สิดังปากปากปีกอยู่
กินแล้วกินมือก่อน
ย่อใส่ถ้วยนะ ถ้วยใส่ถ้วยก็ทักใส่
อืม อืมแล้วก็หูนะ เป็นหัวแห้ง
พูดไปเลยนะ
เมื่อได้กินก็กินเมื่อบ่ได้กินก็บ่กิน
ถ้าอาหารบ่ลง
อีกว่าเบิด
เลย กินเลยนะกินให้พ่อเลยนะ
นางแน่เบิด กินให้อิ่มไปเลยนะ
พ่อ ก็เลยหมักคือเพชรเพิ่มให้แล้วโอเคค่ะ
หมักสิจะเสานะหมักเพชรนะ เพชรอยู่
โอเค
เป็น
หาหนูเพชร
หมักพริกเนาะ หมักพริกเขาปลูกบ่เพชร
แนวมันเพชรเดินฮักก็เป็นไปยังเพชร
ยังบอกปลูกน้องๆหน่อยถ้าก็เป็นน้ำสันหล่นขวนจับ
เพชรเพชร
เพชรที่เป็น
เขาตัวเพิ่ม
เพชรดิ
เขายัดใช้ มันอย่างเงี้ยมันอยากจับ
เฮ้ยกินหมักพริกกับกะปิบ่คุยบ่ กินให้กินมึงดูสินะก็ยังบ่เบิดค่ะ มึงดูมันเฒ่าเบิดกับสองเด้
เผ็ดบ่
น้อยหนึ่ง
สองถ้วยมา
ฮักก็หัวมักพริก
หน้ามันน่ะ ฮักอยู่หัวพริกเผ็ดบ่ มันเฒ่าย่างสวยใส่แล้วมันจะเบิดให้เนาะเดี๋ยว ชวนขึ้นไปเฒ่าอีกเขาเดียว
แม่มันกินไวเลยเมนูตัวนี้กินไว
ถ้ามาม่าเห็น เขาว่าอ้าหมดเบิด ถ้าจงไว้ให้เจ้าเขาว่า บ่เบิดให้ลิตรซื้อผลห่อมื้อนั้นมาต้มกิน
ไป อืม
เขาพาไปกินก่อน จงได้ไปกินนั่งที่มันเห็นยังไรมื้อน่ะ นี่จงว่าให้เจ้านั่น มาสิกินกินหน่อยหนึ่งแล้วกูบ่เบิดห่วย ว่าให้บักเกิ้ลเลยได้นี่ว่าเออเฮาสิเอาว่ะ
อืม
เอาปั้นกันซะว่าสองคนอยู่
เด็กน้อยเข้าไปมากินเนาะ
อืม
แบบ
หมดแล้ว
สวยที่อะไรสาม
ไปแล้ว ไปดู นี่นะไปแลกเรียกรีกินอยู่แจ๊ผมบ่เห็นดอก
ยังบ่ได้บัด
ไปพี่น้องไปแล้วขอบคุณคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย
สบายดีน้อง
น้องเนยนะน้องเนยไปสบายดีก่อน
เป็นไรไปลุง
อืม
สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขคนขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย
สบายดีเด้อพี่น้อง บ๊ายบายลูกค่ะ
บ๊าย
บ๊ายบาย